พระอาจารย์ครับ หลายคนอาจจะเผลอทำสิ่งที่ผิดโดยไม่ตั้งใจ พระอาจารย์มีวิธีทำยังไงให้ออกจากความรู้สึกผิดนั้นได้บ้างครับ
โบราณบอกว่าชีวิตของเรานั้น ดีไม่ทั่ว
ครับ
ชั่วไม่หมด
อืม
ดีไม่ทั่วชั่วไม่หมดก็หมายความว่า มันไม่มีใครหรอกนะที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
และขณะเดียวกันก็ไม่มีใครหรอกที่มันจะชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
มนุษย์ปุถุชนนั้นก็มีดีปนชั่วมีชั่วปนดี
ครับ
ทำผิดทำถูกบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราตระหนักรู้อย่างนี้เราก็จะสามารถอภัยให้ตัวเองง่ายๆ
ครับ
พอเราอภัยให้ตัวเองได้ ว่าอ๋อที่เธอผิดพลาดเนี่ยที่เธอหกล้มหกลุกเนี่ยที่เธอทำผิดบ้างทำถูกบ้างเนี่ย
อืม
จนเธอต้องมารู้สึกผิดกับตัวเองนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอไม่ใช่เทวดาลอยมาจากฟากฟ้าที่ไหน
ครับ
เธอเป็นมนุษย์ปุถุชนเท่านั้นเอง
อืม
พอเราตระหนักรู้ว่าอ๋อเพราะเราเป็นมนุษย์ปุถุชนคนมีกิเลสไง
ครับ
เราถึงยังทำผิดทำถูกกันอยู่
ครับ
พอเราตระหนักรู้อย่างนี้เราจะปลดปล่อยตัวเองได้
อืม
เราจะให้อภัยตัวเองได้
ครับ
การที่เราตระหนักรู้ว่าเรายังเป็นมนุษย์ปุถุชนมันเป็นทั้งจุดอ่อนและจุดแข็ง
ครับ
ความเป็นปุถุชนมันเป็นจุดอ่อนคือเราไม่สามารถ ควบคุมหรือบังคับบัญชาชีวิตของเราให้มันดีไปเสียทุกเรื่อง
ครับ
เพราะว่าเรายังมีกิเลสเป็นแรงจูงใจ
ครับ
ใช่หรือไม่ นี่มันเป็นจุดอ่อนแต่ขณะเดียวกันมันเป็นจุดแข็ง
ครับ
ก็เพราะว่าเราเป็นปุถุชนเนี่ยเราถึงสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นอารยชนได้
ครับ
ไม่มีพระอรหันต์องค์ไหนนะเกิดมาแล้วก็บริสุทธิ์หลุดพ้นเลยไม่หรอก
อืม
พระอรหันต์เหล่านั้นอารยชนเหล่านั้นท่านก็เป็นปุถุชน
ครับ
ท่านก็เคยทำผิดท่านก็เคยทำถูก บางท่านบางคนก็ไปทำผิดทำอะไรแย่ๆมากมายจนรู้สึกหม่นหมองคลองเศร้าถึงที่สุด
ครับ
แล้วความทุกข์ก็บีบคั้นจนต้อง วิ่งไปหาพระพุทธองค์
ครับ
นะลูกก็เคยอ่านประวัติของพระอรหันต์หลายรูป
ครับ
พอเจอทุกข์หนักๆเจอปัญหาหนักๆก็อยากจะหนีทุกข์
ครับ
ความทุกข์ก็เลยเป็นประตูที่เปิดไปสู่ความสุข
อืม
เหมือนสำนวนเซนที่บอกว่า no mud no lotus
ครับ
ไม่มีตมก็ไม่มีบัว
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นจุดที่เราเป็นปุถุชนถ้าเราเข้าใจจุดนี้ มันเป็นทั้งจุดอ่อนและเป็นจุดแข็ง
ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งจุดอ่อนคือเราอาจถูกครอบงำด้วยกิเลส
ครับ
และนั่นแหละทำให้เราไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกต้องไปเสียทั้งหมด
ครับ
แต่จุดแข็งก็คือเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นปุถุชน เราล้มตรงไหน
ครับ
เราลุกตรงนั้น
อืม
และบอกตัวเองว่าเธอนะยังมีโอกาสที่จะฝึกหัดพัฒนาได้เสมอ
ครับ
ไม่มีใครเป็นอารยชนมาตั้งแต่เกิด
ครับ
อารยชนทั้งหมดนั้นก็ล้วนแล้วแต่ผ่านความเจ็บช้ำน้ำใจผ่านความเจ็บปวดมาทั้งหมด
ครับ
แต่ว่าเขาไม่หยุดอยู่ตรงนั้นเขาไม่ขึงเขาไม่มัดเขาไม่ตรึงตัวเองไว้กับความหม่นหมองคลองเศร้า
อืม
แต่ว่าเขาเจ็บจากเรื่องไหนเขาเรียนรู้จากเรื่องนั้น
ครับ
แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองให้หลุดพ้นออกไป
ครับ
พูดสั้นๆล้มตรงไหนลุกตรงนั้น
ครับ
เจ็บจากเรื่องไหนตื่นรู้จากเรื่องนั้นถ้าตระหนักอย่างนี้ก็ให้อภัยตัวเองแล้วก็ move on
ครับ